สวัสดีนะคะพี่น้อง มื้อนี้สาวกบสิมาเฮ็ดเมนู กุ้งแช่น้ำปลาเนาะจ้ะเนาะกุ้งแช่น้ำปลา มาเบิ่งกันได้จ้าว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บ เดี๋ยวสาวกบสิ แกะกุ้งแช่อัน น้ำโซดาไปก่อนเด้อค่ะ อยู่บ้านก็ใส่แมสเด้อพี่น้อง ปลดแมสออกก่อน เมื่อวานนี้สาวกบก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปนะจ๊ะ ทานั่ง นั่งทาเด้อพี่น้อง แล้วก็แกะกุ้ง แล้วก็สิ เฮ็ดแช่ น้ำโซดาไว้เนาะค่ะ มื้อนี้บ้านสาวกบฝนตกแป๊บหนึ่งเด้อจ้ะ ประมาณ3 นาที แต่ว่าหันตกแห้งอยู่จ้ะตกเม็ดใหญ่อยู่แต่แป๊บเดียวแป๊บแป๊บแป๊บ ฝนแล่นผ่านบ้านสาวกบเด้อจ้ะมื้อนี้ ฮ้อนหลายเนาะพี่น้อง แต่ว่าได้ยินเสียงฟ้าฮ้องอยู่ทางใดบุ บ้านพี่น้องฝนตกบ่จ้า เฮ็ดก็บ่ได้ไปเก็บเด้อพี่น้อง ฝนบ่ตก แต่ก็อยากไปจอบๆเบิ่งอยู่ล่ะพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันได้มีหมู่พาไปเนาะค่ะ มื้ออื่นนี่สาวกบก็ยังบ่ว่างค่ะสิไปลำแก้บนเด้อค่ะเด้อมื้ออื่น มื้ออื่นวันพุธเด้อจ้ะ นี่เนาะจ้าพี่น้อง สาวกบ ล้างมาเรียบร้อยแผ่หลัง กรีดหลังออกเรียบร้อยแล้วค่ะเอาเส้นดำๆอยู่ข้างหลังออก แล้วสาวกบก็สิแช่น้ำ โซดาไว้เด้อค่ะเด้อ นี่จ้าโซดาเฮา เดี๋ยวสาวกบก็สิไปเฮ็ดอัน น้ำมันเนาะค่ะแล้วปะเนาะ เฮ็ดน้ำ นะสาวกบก็สิเฮ็ดแบบน้ำจิ้มสามรสเด้อค่ะเด้อ นี่จ้าพี่น้อง พริกกับอันกระเทียมนี่สาวกบสิหั่นฝอยๆเอาเด้อค่ะ แต่เก่าสาวกบสิตำเอาเนาะจ้ะ แต่มื้อนี้สาวกบสิหั่นเอาเด้อค่ะเด้อ เมนูนี้สาวกบก็เฮ็ดดูอยู่เด้อจ้ะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะคะเด้อ บ้านสาวกบเฮ็ดดู ลูกชายมักกินกับลูกสะใภ้เนาะค่ะ ลูกสะใภ้ใกล้สิคลอดแล้วจ้ะ หมอนัดมื้ออื่นนี่ล่ะเด้อพี่น้อง แต่ว่าบ่รู้ว่าจะคลอดบ่คลอด หมอบอกว่าคันมีอาการจั่งใดก็ให้ฟ้าวไปโรงพยาบาลเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ถามอาการว่าบ่เป็นจั่งใด เฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลา ฮ้อนหลายมื้อนี้ ไอ้ตัวฝนยังตกลงมาอยู่เนาะค่ะพี่น้อง บ้านพี่น้องฮ้อนบ่จ้า บ้านสาวกบฮ้อนหลายเด้อ อันนี้ฮากชีไทยเนาะค่ะ ฮากชีไทยสาวกบก็สิหั่นเอาเด้อจ้ะ หั่นฝอยๆ ทางนี้มันมืดเนาะค่ะเนาะ บางเทื่อก็แจ้งมา บางเทื่อก็มืด คือเป็นจั่งซั้น อันนี้สาวกบก็จะมาปรุงนะคะเด้อ มะนาวเนาะจ้ะ สาวกบจะเฮ็ดน้ำจิ้มแล้วเด้อค่ะ เฮ็ดน้ำราดกุ้งแช่น้ำปลานี่เนาะค่ะ มาเด้อจ้า กินกุ้งแช่น้ำปลานำสาวกบเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ไปถ่ายคลิปทางใดเนาะจ้า เห็ดอ้อยก็บ่ได้ไปเก็บ ฮ้อน อากาศฮ้อนหลายพี่น้อง เห็ดป่าก็บ่ออกเนาะค่ะ ทั้งก็ไกลนำ มันก็อาจจะออกแหน่อยู่ แต่มันก็สิบ่ออกหลายเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าสาวกบเดินทางไปนี่ 100 กว่ากิโลแล้วค่ะ ก็เลยบ่ได้ไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ไปขึ้นโคกขึ้นภูเด้อค่ะ น้ำตาล นัว น้ำปลาใส่เนาะค่ะ นี่เนาะจ้าพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ มีทั้งสุกและก็ดิบ เดี๋ยวกันเด้อพี่น้อง มันคือจั่งมืด นี่นะค่ะ ดิบแล้วก็สุก แล้วก็นี่น้ำราดเนาะค่ะ เดี๋ยวสาวกบสิราดเลยเนาะค่ะเนาะ เสียทีบ่มีหมากมะระเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้สุกเด้อค่ะเด้อ สาวกบก็บ่ค่อยถนัดทางดิบปานใดดอก แต่ก็พอกิน ก็กินได้อยู่ แต่ว่าหั้นบ่ค่อยมักเนาะค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เมนูเด็ดค่ะ เมนูเด็ด นี่เด้อจ้า เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง เมนูกุ้งแช่น้ำปลาสาวกบก็เสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้สาวกบก็ขอฝากพี่น้องไว้แค่นี้เด้อจ้า ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะพี่น้อง กดติดตามนำด้วยจ้า ขอบคุณหลายๆ ด้วยค่ะ ที่เข้ามารับชม ที่เข้ามาติดตามสาวกบเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยจ้า ที่เข้ามาช่วยกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ